ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทร์อินเวอร์เตอร์ 3 ตัว 1,400 วัตต์ 2 ตัว แล้วก็ 600 วัตต์ 1 ตัวนะครับ 3 ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัด มุกดาหารเป็นลูกค้าเก่าเนาะเคยส่งมาซ่อมอยู่หลายรอบ นะครับ ตัวเครื่องตรวจเช็คในเบื้องต้นนะครับ มีอาการ error ไม่ run 2 ตัวนะครับ คือตัวนี้และตัวนี้ ส่วนตัวเนี้ยนะครับ ตรวจเช็คแล้วเครื่องทำงานได้ปกติ แต่ว่าอันนี้มีร่องรอยการถอดอยู่เนาะเพราะว่าหลอดไฟมัน หุบเข้าไปข้างใน แต่เครื่อง run ได้ปกตินะครับสำหรับตัวนี้ การผลิตไฟนะฮะ มีการผลิตไฟออกมาปกติ แต่ผมไม่ทราบว่ามันมีปัญหาอะไรอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกพัดลมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยทำงานได้ปกตินะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัว 600 วัตต์ลูกค้าเขามีขั้วตัวนี้ ติดมาด้วย ก็คาดว่าน่าจะให้ เอาใส่เข้าไปเนาะเพราะว่าเครื่องนี้ไม่มีขั้วลูกค้าก็ต่อสายออกมา แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่า ขั้วตัวเนี้ยมันใหญ่แล้วก็ยาวไม่รู้ว่ามันจะไปชนอะไร ด้านในหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใส่ได้เดี๋ยวจะใส่ให้ นะฮะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันตัวนี้อาการ error ไม่ run นะครับ อาการ error ไม่ run ก็คาดว่า MOSFET น่าจะช็อตนะครับ แล้วก็ฟิวส์ขาด มาดูตัว 600 วัตต์นะครับ ตรวจเช็คแล้วพบว่ามี MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับ ส่วนขั้ว DC ผมเอามาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ใส่ได้พอดีนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ แล้วเดี๋ยวมา test เครื่องดูนะครับ ครับจากการเปลี่ยน MOSFET และฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ จ่ายไฟ AC เข้าเครื่องวัดสัญญาณที่ MOSFET ทางฝั่ง AC ทั้ง 4 ตัว สัญญาณที่ได้ก็เป็นสัญญาณ สี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์ปกติทั้ง 4 ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบ run เบื้องต้นดูนะครับ โดยการจ่ายไฟ DC ที่ 42 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ ถ้าตัวกริดไทร์อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติจะต้อง ผลิตไฟได้อยู่ที่ ราวๆ 100 วัตต์นะครับ ตอนนี้เครื่องเริ่ม run แล้ว เดี๋ยวดูกำลังวัตต์นะครับ 107 วัตต์ ก็ได้อยู่ที่ราวๆ100 วัตต์นะครับ แสดงว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติ พัดลมนะฮะพัดลมดูเหมือนจะฝืดๆนะเดี๋ยวผมทดสอบพัดลมหน่อยหนึ่งว่า ปกติหรือเปล่า พัดลมฝืด พัดลม น่าจะไม่ดีแล้ว เหมือนจะหมุนแต่ไม่หมุนนะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนพัดลมด้วยพัดลมฝืดมากเลย นะฮะ พัดลมมีปัญหาด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนพัดลมด้วยเนาะ ตอนนี้เครื่องรันได้ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยน พัดลมแล้วเดี๋ยวมาทดสอบที่วัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนพัดลมก่อนนะครับ ครับก็เปลี่ยนพัดลมตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาเทสอีกรอบหนึ่งที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับกระแสที่ 13 แอมป์นะฮะแรงดัน 42 โวลต์ ถ้าตัวกริดไฮอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ400 วัตต์นะครับ เดี๋ยวทดสอบพัดลมด้วยพัดลมตัวใหม่ อันนี้พัดลม หมุนปกตินะครับ พัดลมทำงานได้ปกติแล้วนะครับพัดลมตัวนี้มันฝืดนะฮะ น่าจะมีปัญหาแล้วแหละ นะครับ ผม ทดลองหยอดน้ำมันแล้วก็ ยังฝืดอยู่นะครับหยอดน้ำมันแล้วก็ไม่หายเหมือนกับว่าแกนมันน่าจะบูทมันน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวใหม่ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์นะครับต้องได้อยู่ราวๆ400 วัตต์นะฮะที่กระแส13 แอมป์นะครับ ตอนนี้ได้ที่ 400 วัตต์แล้วนะครับ ได้อยู่ราวๆนี้นะฮะราวๆ 400 วัตต์ที่กระแส 13 แอมป์นะครับแสดงว่าตัวกริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกตินะครับ อยู่ราวๆนี้นะฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อย 1 ตัว กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับรุ่น 600 วัตต์อาการ error ไม่ run สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาด นะครับส่วนต้นเหตุอันนี้ไม่ทราบเนาะว่า มีตัวแมลงเข้าไปหรือว่ามันเกิดจากระบบไฟฟ้าไม่เสถียรนะครับอาจ จะเกิดจากระบบไฟฟ้าไม่เสถียรนะครับ ก็เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกตินะครับแล้วก็เปลี่ยนพัดลมด้วย1ตัวเนื่องจากว่าพัดลมของเดิมเนี่ยมันมีปัญหานะครับ เปลี่ยนพัดลมตัวใหม่ด้วย1ตัว ก็ตอนนี้ ทุกอย่างทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเอาตัวนี้ 1,400 วัตต์นะครับตัวนี้ก็อาการ error ไม่ run นะ เดี๋ยวเอาตัวนี้เป็นตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ 1,400 วัตต์อาการ error ไม่ run นะครับ ก็ ตรวจเช็คแล้วมี MOSFET ช็อตนะครับฟิวส์ขาด ภายในตัวเครื่องเนี่ยมี ฝุ่นนะครับ ใยแมงมุม แล้วก็เปลือกไข่จิ้งจกด้วยนี่ แล้วก็ฝุ่นแล้วก็มีใยแมงมุมทำรัง ก็ลูกค้าใช้งานนะครับก็ ต้องถอดออกมาเป่าฝุ่นบ้างเนาะ อันนี้มันมีไข่จิ้งจกเลยผมไม่แน่ใจนะว่าที่มันช็อตเนี่ยเพราะว่าพวกตัวแมลงหรือว่าจิ้งจกหรือเปล่าเนี่ยมีเศษไข่จิ้งจกใต้ด้านใต้ก็มี นะครับ เวลาใช้งานก็ มันถอดออกมาเป่าฝุ่นบ้างนะครับไม่งั้นมันจะถ้ามันมีพวกตัวแมลงตัวแมงมุมเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้ ตัวเครื่องช็อตได้นะครับ ตัวนี้พัดลมพัดลมน่าจะปกติอยู่เนาะ เดี๋ยวผมเอาไปเป่าฝุ่นนะครับเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ เดี๋ยวมาทดลองเครื่องดู ครับเปลี่ยน MOSFET และฟิวส์เสร็จเรียบร้อย จ่ายไฟ AC เข้าเครื่องนะครับเครื่องไม่มีการช็อตแล้ว วัดสัญญาณที่ MOSFET ทางฝั่ง AC ทั้ง4ตัว สัญญาณเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์ปกติทั้ง4ตัว นะครับเดี๋ยวทดสอบรันเบื้องต้นดู จ่ายไฟที่ 42 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ ตัวเครื่องเริ่ม run แล้ว ถ้าตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ 100 วัตต์ 102 วัตต์นะครับ ก็ได้ราวๆ 100 วัตต์นะฮะ แสดงว่า ตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวทดสอบพัดลม โอเค พัดลม ทั้งสองตัวทำงานได้ปกตินะครับ ทีนี้ เดี๋ยวมา test ที่ กำลังวัตต์สูงๆดู อีกรอบหนึ่ง ว่าตัว grid tie อินเวอร์เตอร์จะทำงานได้ปกติหรือเปล่า แต่ผมเพิ่มกระแสขึ้นไปที่ 18 แอมป์ กำลังวัตต์ที่ได้ต้องอยู่ราวๆ 600 วัตต์นะครับ ถึงจะถือว่าปกติ ตัวเครื่องเริ่ม run แล้ว เดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุดนะครับ ต้องได้อยู่ที่ราวๆ 600 วัตต์ 599 นะครับ 607 วัตต์ 606 วัตต์ ก็ได้อยู่ที่ราวๆ 600 วัตต์ นะครับ แสดงว่าตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ grid tie อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อาการ error ไม่ run สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาด นะครับ ต้นเหตุไม่แน่ใจว่า เป็นพวกตัวแมลงเข้าไปหรือว่า เกิดจากระบบไฟฟ้าไม่เสถียรนะครับ แต่ว่าภายในเนี่ยมันมีไข่เปลือกไข่จิ้งจกด้วย ก็จิ้งจกน่าจะเคยเข้าไป ไข่ไว้นะครับ แล้วก็ฟักเป็นตัวไปแล้ว แล้วก็มีพวกรังแมงมุมใยแมงมุมด้วยนะครับ ตัวเครื่องนะครับเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ตอนนี้กลับมาทำงานได้ปกติพัดลมทั้ง2ตัวเช็คแล้วปกตินะครับก็โอเค เรียบร้อยไปอีก1ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเหลืออีก1ตัว 1,400 วัตต์อีก1ตัวนะ ตัวนี้ นะครับเครื่องรันได้นะฮะรันได้ เดี๋ยวแกะตรวจเช็คดูนะครับว่า ลูกค้าก็ส่งมาเนี่ยจริงๆแล้วปัญหามันมีปัญหาที่จุดไหนนะครับแต่ตัวเครื่องเนี่ยรันได้ปกติ มาดู 1,400 วัตต์อีกตัวหนึ่งตัวนี้เครื่องรันได้นะครับ นี่นะฮะเครื่องรันได้ผลิตไฟออกมาปกติ แต่ตรวจเช็คแล้วนะครับพัดลมไม่หมุนทั้ง2ตัวเลยนะฮะ นี่นะครับ หัวแรงจี้ไปที่เซ็นเซอร์อุณหภูมิ พัดลมไม่ทำเหมือนจะหมุนแต่ว่าไม่หมุนนะครับ เห็นไหมฮะ มีรอยกระดิกกระดิกอยู่แต่ไม่หมุน คือพัดลมไม่ทำงานทั้ง2ตัวเลยนะครับ ตรวจเช็ค ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมแล้วนะฮะทรานซิสเตอร์คุมพัดลมไม่เสีย นะครับก็คาดว่า น่าจะมีปัญหาที่พัดลมเนาะ คาดว่าน่าจะมีปัญหาที่พัดลมนะครับเดี๋ยว ถอดพัดลมออกมาตรวจเช็คถ้าพัดลมเสียก็ ต้องเปลี่ยนพัดลม2ตัวเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยรันได้ปกติ เดี๋ยวผมทำการตรวจเช็คพัดลมนะครับ ครับก็ เปลี่ยน พัดลม ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่า ดูเหมือนว่าทรานซิสเตอร์คุมพัดลมตัวนี้ น่าจะมีปัญหา นะครับเพราะว่าเปิดสวิตช์ พัดลมหมุนเลย นี่นะฮะ เปิดสวิตช์ปุ๊บพัดลมหมุนเลยนะครับก็คาดว่า ทรานซิสเตอร์สวิตช์นะครับคุมพัดลมน่าจะช็อต ทรานซิสเตอร์สวิตช์ตัวนี้เนาะ ส่วนตัวนี้ยังไม่หมุน เมื่อเอาหัวแรงจี้ไปที่เซ็นเซอร์อุณหภูมิ ตัวนี้ก็จะหมุน แต่ตัวนี้เมื่อเปิดสวิตช์ หมุนในทันทีนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ คุมพัดลมอีก1ตัวนะครับ ครับเปลี่ยน ทรานซิสเตอร์ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมา ทดลองดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เปิดสวิตช์รันเครื่องแล้วพัดลม ไม่ทำงานแล้วนะครับ ในตอนแรกเนี่ยเปิดสวิตช์ปุ๊บพัดลมตัวนี้จะหมุนทันทีตอนนี้ก็คือ เปิดสวิตช์รันเครื่องแล้วพัดลมยังไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมเอาหัวแรงจี้ที่เซ็นเซอร์อุณหภูมินะฮะ นี่นะครับ เมื่อเซ็นเซอร์อุณหภูมิได้รับความร้อนเนี่ยพัดลมก็ ทำงานปกตินะครับทั้งสองตัว ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะครับ พัดลมไม่หมุนเนื่องจากพัดลมเสียนะครับพัดลมเสียทั้งสองตัวเลย นะครับนอกจากพัดลมเสียแล้วยังมีทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เปลี่ยนพัดลมเปลี่ยนทรานซิสเตอร์คุมพัดลมนะครับตัวเครื่อง ทำงานได้ปกตินะครับพัดลมทำงานปกติ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง3ตัวนะครับมาสรุปผลการซ่อมนะครับ ตัวนี้ พัดลมไม่หมุนนะฮะเครื่อง รันได้ปกตินะครับเครื่องรันทำงานได้ปกติแต่พัดลมไม่หมุน นะครับ สาเหตุมาจากพัดลมเสีย ทั้ง2ตัวเลยนะฮะพัดลมเสียทั้ง2ตัว แล้วก็มีชุด ทรานซิสเตอร์ ควบคุมการทำงานของพัดลมเสีย1ตัวนะครับก็เปลี่ยนพัดลม2ตัวเปลี่ยน ทรานซิสเตอร์ คุมการทำงาน ของพัดลม1ตัวนะครับ ตัวเครื่องก็กลับมาทำงานได้ปกติ ตัวนี้นะครับ อาการ error ไม่ run นะฮะอาการ error ไม่ run สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาด นะครับภายในตัวเครื่องเนี่ยมีฝุ่นมีหยากไย่มีเศษไข่จิ้งจกนะครับก็ ต้นเหตุไม่แน่ใจว่าเกิดจาก ตัวแมลงหรือตัวจิ้งจกหรือเปล่าแต่ว่าภายในเครื่องเนี่ยก็ไม่มีเศษซากตัวแมลงเนาะ ก็อาจจะเกิดจากระบบไฟฟ้าไม่เสถียรหรืออาจจะเกิดจากตัวแมลง ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แก้ไขเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกตินะครับตัวนี้ อาการ error ไม่ run เช่นกันนะครับ600 วัตต์ตัวนี้ สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ ก็ ต้นเหตุไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร แล้วก็ พัดลม ระบายความร้อน เสียด้วยนะครับมีพัดลมตัวเดียวนะสำหรับรุ่น600 วัตต์พัดลมเสีย นะครับ ก็ซ่อมเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์นะครับแล้วก็เปลี่ยนพัดลม1ตัวสำหรับตัวนี้ ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกตินะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง3ตัว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ